ศิลปะบนจานอาหารใครว่าไม่สำคัญ อาหารหน้าตาดี สีสันน่าทาน ย่อมเพิ่มมูลค่าของอาหารจานนั้นได้ด้วย ฉะนั้นวันนี้เรามาลองตกแต่งคัพเค้กแสนหวาน ให้หวานน่าทานยิ่งขึ้นไปอีกดีกว่าค่ะ คัพเค้กที่นำมาตกแต่งในวันนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ จะสีไหนรสไหนก็ได้ ตกแต่งโดยเริ่มจากใช้มีดปาดเนื้อเค้กด้านบนออก เราก็จะได้คัพเค้กออกเป็น2ส่วนค่ะ นั่นก็คือส่วนของตัวเค้กและส่วนที่เป็นลักษณะของฝา ใช้พิมพ์รูปหัวใจกดลงบนส่วนที่เป็นลักษณะของฝา เราก็จะได้หัวใจเล็กๆอีกดวง พักไว้ก่อนค่ะ บีบ Butter Cream ที่เตรียมไว้นะคะ บนตัวเนื้อเค้กแล้วโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งบนฝาคัพเค้กแล้วนำมาประกบบนตัวเค้กอีกครั้ง เสร็จแล้วค่ะ Sweet Heart Cupcake น่ารักน่าทาน ลองฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ